สวัสดีครับ ผมชื่อนายอธิบดี อิใจ ชื่อเล่นลิส มาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มาฝึกงานที่ IF เป็นนักศึกษาฝึกงานวิจัยในห้องแลบทฤษฎีสนามควอนตัมครับ ตอนแรกรู้ตัวว่าชอบฟิสิกส์ตอนป .สี่ พอดีว่าผมเคยถามว่าอัตราเร็วคืออะไรกับพ่อ แล้วพ่อก็อธิบายว่าอัตราเร็วคือสูตร v เท่ากับ s ส่วน t แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็จะมีครูคนหนึ่งสอนวิทยาศาสตร์ ตอนป .สี่ ครูได้ทดลองเกี่ยวกับจรวดขวดน้ำ แล้วคราวนี้ก็สนุกมาก ทำให้รู้ว่าเราก็ชอบฟิสิกส์นะ ฟิสิกส์สำหรับผมคือกระบวนทัศน์ความคิดที่ออกมาอย่างเป็นระบบในรูปแบบของคณิตศาสตร์ ซึ่งคณิตศาสตร์ในที่นี้ก็จะเอาไว้ใช้อธิบายสิ่งต่างๆในธรรมชาติรอบตัวเราครับ ทำไมชอบควอนตัมฟิสิกส์ ซึ่งตอนแรกผมได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งความรู้สึกของผมในตอนนั้นว่าควอนตัมนั้นมันพิเศษ และว่ามันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเอง กว่าจะมาเป็นตัวของเรา เราต้องมีอนุภาคสิ่งต่างๆมากมายมารวมให้กลายมาเป็นตัวเรา อย่างผม อนุภาคต่างๆมันมารวมกันกลายเป็นผม แล้วคุณอนุภาคต่างๆก็เอามารวมกันจนกลายมาเป็นคุณ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจในกลศาสตร์ควอนตัมจึงมีความสำคัญมากสำหรับผมครับ ควอนตัมฟิลด์สำหรับผม ผมคิดว่ามันก็คืออาณาบริเวณต่างๆที่มันสามารถควอนไทซ์ได้ และก็สามารถหาค่าณจุดต่างๆได้ อย่างเช่นสนามสเกลาร์ประมาณนี้ครับ หนังสือทฤษฎีสนามควอนตัมโดยอาจารย์พิเชษฐ์ วณิชพงศ์เจริญ ซึ่งรีวิวของผมก็คืออ่านแล้วดีมากเข้าใจมาก และก็สามารถอ่านแล้วเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากเลยครับ ตอนแรกผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มของฟิสิกส์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์ ในตอนนั้นผมอยู่ม หก แล้วคราวนี้ก็มีพี่โจ้ มาโพสต์เกี่ยวกับ พูดคุยเรื่องของ เทอร์โมไดนามิกของหลุมดำของอาจารย์พิทยุทธ์แล้วคราวนี้ผมก็ลองจ่ายสมัครไป แล้วคราวนี้มันเป็นช่วงของ ติดโควิดพอดี ทำให้ ผมต้องอดมาที่ IF นี้แล้วก็ นั่นแหละครับทำให้ผมได้รู้จักที่นี่เป็นครั้งแรก มาฝึกงานเป็นระยะเวลาสองเดือนครับ ได้ทำเกี่ยวกับทฤษฎีสนามควอนตัมมาช่วงแรกๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ฟังก์ชันเดลต้าดิแรก ฟังก์ชันขั้นบันได การแปลงฟูเรีย หรือ ไม่ก็จะเป็น สนามสเกลาอิสระ ครับ รู้สึกว่าผมได้มาที่นี่แล้วมีความสุขมากเลยครับที่ได้รู้จักกับพี่ๆรวมถึง อาจารย์ที่ผมได้ร่วมฝึกงานก็เป็นอาจารย์ที่ผม ชอบในการสอนของเขาครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้จากการฝึกงานในครั้งนี้ก็คือความรู้ที่ได้จากอาจารย์พิเชษฐ์ แล้วก็ได้สนิทกับ พี่ๆอย่างในห้อง Cosmology ครับ อย่างพี่เบสนี่ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ถึงรุ่นน้องที่จะมาฝึกงานที่นี่ ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อม เช่นการอ่านหนังสือของอาจารย์พิเชษฐ์ก่อน ก่อนมาที่นี่ ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามาที่นี่โดยที่ไม่ได้มีพื้นฐานใดๆเลยก็จะ ไม่สามารถไปต่อได้หรือไปต่อได้อย่างยากลำบากมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณครับ